ใครที่ main ในเกนชินบ่งบอกตัวคุณ ลินนี่ คุณสงสัยว่าทำไมน้องๆเขาอยู่คลิปแรกกันหมด แอมเบอร์ คุณนั่งดูตุ๊กตาเต้นได้ทั้งวันเลย ฟิช คุณเบียว เซียว คุณก็เบียว แต่บวก AGI ด้วย แคนเดส คุณชอบผู้สาวถือโล่ ไดโอน่า คุณเกลียดดีลุก โทมะ คุณมักจะเอาไม้กวาดมาแกว่งเล่น เปยโต คุณชอบเอานางเลือดเหลือหนึ่งไปสู้กับบอส มิกะ คุณเป็นคนเดียวที่รู้ว่าน้องใช้อาวุธอะไร ชาลอต วันๆเขาแต่ถ่ายภาพ ไทนาริ ฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคุยก็แล้วกัน ซูโครส วิชาโปรดของคุณคือวิทย์ หรือไม่คุณก็แค่ชอบสาวแว่น เคอร์ฉิง คุณโดนตกจากแลนเทิร์นไลท์ โนเอล คุณภูมิใจมากที่ main มี hangout สองอัน ซายุ คุณอยากสูง เซี่ยงหลิง คุณรักในการทำอาหาร อีกอย่างคือคุณรักโกบ้า ลิซ่า คุณเสียเวลาชีวิตไปกับการปีนเขา นาเวีย คุณ enjoy มากกับการลากหัวคมๆ คลี คุณเป็นเปย์ นาฮิดะ คุณก็เปย์ แต่อันนี้ถูกกฎหมาย โอเคฉันขอย้ำท้ายคลิปก่อนแล้วกันนะ ว่าตัวละครในคลิปนี้เนี่ย ฉันจะสุ่มมาด้วยระบบสุ่มของฉันเองอะนะ ฉะนั้นถ้าใครอยากเห็น main ตัวเองมาโผล่ก็คงจะต้องรอ part ต่อๆไปแล้วนะ